สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สำนักงานกศน.โดยกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา จัดอบรมหลักสูตรการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์รุ่นที่สามค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ราเชนเหมือนชอบอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมได้กล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมได้ร่วมกับสำนักงานกศน.พัฒนาครูผ่านการอบรมหลักสูตรการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์รุ่นที่สามโดยคำนึงถึงความสำคัญของการพัฒนาการเรียนการสอนให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสม ปรับให้เข้ากับยุคของโควิด สิบเก้า ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการจัดการศึกษาเพื่อการสอนออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพ
ตัวจุดขายของโครงการนี้เลยคือเรื่องของการสร้างสื่อวิดีโอเพื่อการศึกษาหรือเพื่อ
ในนามมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่ได้รับเกียรติจาก ทาง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในการที่จะทำความร่วมมือกัน พัฒนาศักยภาพของครูของกศน.นะครับขออนุญาตใช้คำเรียกสั้นๆ นะครับในการอบรม หลักสูตรการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้แบบ ออนไลน์ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามนะซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและก็สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของ โลกในยุคปัจจุบันนี้เป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าด้วยการแพร่ระบาดของสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะทำให้ ส่งผลกระทบกับ ในทุกๆเรื่องใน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 ชีวิตปัจจุบันของเรารวมทั้งเรื่องการเรียนการสอนด้วยซึ่ง ก็ต้องมีการเรียนการสอนด้วยผ่าน สื่อนะหรือเรียกว่า เรียนออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้น จากการที่ ทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนไปเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ทั้งผู้เรียนผู้สอนนี่ต้องปรับตัวนะซึ่ง ปัจจุบันนี้เนี่ย ผ่านมาระยะหนึ่งนะเราก็ปรับตัวกันได้ นะฮะได้ระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเราก็คงจะต้อง พัฒนาโดยเฉพาะในตัวของครูผู้สอนเองนะฮะทำยังไงที่จะต้องพัฒนาการเรียนรู้โดยใช้สื่อต่างๆที่เป็นสื่อออนไลน์เนี่ยทำให้การเรียนรู้นั้น มีความน่าสนใจนะแล้วก็เกิด ประสิทธิภาพสูงสุด
ส ทางด้านนายสุรศักดิ์อินศรีไกรเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้กล่าวว่าการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพนั้นสิ่งแรกคือต้องพัฒนาศักยภาพของครูทุกคนให้มีความรู้ความสามารถถ้าหากครูไม่ได้รับการพัฒนาไม่มีการต่อยอดก็จะไม่สามารถสอนอย่างมีประสิทธิภาพได้ซึ่งการจัดการเรียนรู้ที่ดีคือ หนึ่ง ต้องจัดการเรียนรู้ให้เด็กเรียนตามความต้องการซึ่งมีความสำคัญมากเมื่อเด็กได้เรียนในสิ่งที่ชอบย่อมประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก สอง สอนอย่างไรให้เด็กเรียนได้อย่างมีความสุขจึงอยากฝากไว้ว่าครูที่เก่งคือครูที่สามารถออกแบบการเรียนรู้ได้ถ่ายทอดการเรียนรู้ได้ดีถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ครูยังคงมีความสำคัญที่จะดูแลปรุงแต่งออกแบบการเรียนรู้ต่อไป
นะครับในกศนทั่วประเทศนะครับเพื่อที่เราจะได้
ทางสำนักงานกศนเองต้องการที่จะเติมเต็มศักยภาพให้กับ บุคลากรของกศนที่รับผิดชอบในการจัดการศึกษาเพื่อให้เขามีความรู้ในส่วนของการที่จะไปคิดเรื่องของการออกแบบการจัดการเรียนรู้เรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แพลตฟอร์มต่างๆนะครับในระบบออนไลน์เพื่อให้เข้าถึงในส่วนของกลุ่มผู้เรียนให้มากที่สุดนะครับที่สามารถที่จะสนองตอบการจัดการศึกษาตามความรับผิดชอบในส่วนของการจัดการศึกษาของกศนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้บุคคลที่เขามีความพร้อมได้ตกหล่นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับวันนี้เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากมหาลัยราชภัฏนะครับจันทร์เกษมนะครับที่ช่วยสนับสนุนในส่วนสถานที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการจัด วิทยากรมาช่วยในการที่จะเติมเต็มให้กับศักยภาพในส่วนตรงนี้ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับของการที่จะตอบโจทย์ในการจัดการเรียนรู้แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ดูกลุ่มผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับในการจัดการเรียนการสอนถ้ากลุ่มไหนก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ในระบบออนไลน์ได้เราก็มีระบบ on hand นะครับที่เราจะไปถึงนะครับของภาคการจัดการเรียนการสอนในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะเติมเต็มนะครับตามนโยบายของรัฐบาลว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราจะสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายและสามารถจัดการเรียนรู้ได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายครับนี่ถือว่าเป็นการตอบโจทย์การจัดการศึกษาในโลกยุคปัจจุบัน
นอกจากนี้เลขาธิการกศน.ได้มอบรางวัลให้ผู้เข้าอบรมจากกิจกรรมการสร้างสื่อการเรียนรู้แบบออนไลน์ Motion Graphic ด้วยโปรแกรม Canva พร้อมพูดคุยกับคุณครูณห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชั้นหนึ่งอาคาร ยี่สิบเก้า จากนั้นได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสตูดิโอบันทึกรายการโทรทัศน์อาคารเรียนและปฏิบัติการมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม